ผมชื่อแก้วครับชื่อแต่นี่ชื่อวิทยาธรจักุครับอยู่บ้านผาลายเมื่อเดิมเดิมทีก็อยู่บ้านออนป่าตืองามครับกะเหรี่ยงนี่เปิ้นจะย้ายมาอยู่ที่พม่าก็ครับแล้วก็ย้ายมาเมืองไทยนี่ประมาณนานแล้วครับชาวกะเหรี่ยงนี่เปิ้นมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายครับมีประเพณีเปิ้นจะมัดมือแล้วก็คนเฒ่าคนแก่เปิ้นจะซอฮ้องเปิ้นว่าซอภาษากะเหรี่ยงนะครับแล้วก็มีพิธีมัดมือแล้วก็มีการเต้นรำนี่มีการรำดาบประเพณีที่กะเหรี่ยงเขาแต่งชุดนี่ประเพณีทั่วไปนะครับการแต่งงานหรือการมัดมือหรือเขาจะผู้ชายนี่เขาจะใส่เสื้อแบบผมนะครับแม่บ้านนี่เขาจะใส่ใส่สิ้นสีแดงแล้วก็ใส่เสื้อสีดำครับแล้วก็ถ้าเป็นวัยรุ่นเป็นสาวๆนี่เขาจะใส่ชุดขาวขาวลวดมา เมื่อนักท่องเที่ยวเลย เออก่อเครือเลยก็จะแต่เลยแฮแฮฮาเลยงาน The Heaven Lantern เลยอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แฮระราปญอแกแฮบุลาเผาบุลาล่ากลือแฮฮาแฮกว่าดอระราว